สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหมี่อยู่ที่สถาบันวิทยสิริเมธีนะคะ อยู่กับทางคุณนรินทร์เป็นช่างเทคนิคนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณอ้ำฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ดูเรื่องน้ำ วันนี้อ่าทั้งสองท่านให้เกียรติกับ meepool นะคะ มาแชร์การบริการที่ได้รับจาก meepool เนาะว่าเหตุใดทำไมถึงเลือกใช้ meepool หกเดือนแล้วเป็นอย่างไรบ้างทั้งสองแผนกนะคะ
ครับ
ค่ะเชิญคุณนรินทร์ค่ะ
ครับผม ก็ อ่า หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ ก็รู้สึกว่าเอ่อใช่ครับ
โปรเซล
ก็คือค่าน้ำคือของเราดีขึ้นใสขึ้นครับ
อ่า
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยของเรามันเป็น อ่า ระบบเดิมที่มันเก่าแล้ว การใช้งานมันก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควร แล้วก็ของเก่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ maintenance ยาก service ยากครับ แล้วก็เรื่องอะไหล่ด้วยครับซึ่งค่อนข้างที่จะหายาก
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า
ค่ะ
อ่า มันนำเข้านะครับ พออะไหล่เราเสียตัวหนึ่งเนี่ย คือการดำเนินการของเราเนี่ยนานมาก <chuckles> ครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เรา อ่า ได้มารู้จัก meepool เจอทาง ทาง YouTube อะครับเอ่อ
ค่ะ
ทาง YouTube ว่าสินค้า เอ่อ ตัวเนี้ย เอ้ย มัน มันราคาถูกกว่า กว่าที่เราเคยใช้อยู่
ค่ะ
แล้วก็อะไหล่ก็ค่อนข้างหาง่ายครับ
ค่ะ
เราก็เลย อ่า ลองศึกษาดูกับ อ่า ทางหลาย ๆ เจ้าที่เขาใช้บริการกับทางของ meepool อะครับ
ค่ะ
ครับ ก็เลย เอ้ย รู้สึกว่า มันโอเค ก็เลยลอง ลองดูครับซึ่ง
ค่ะ
อ่า เราก็เทียบกับเจ้าอื่น ๆ เนาะว่าได้ราคาถูกกว่าเยอะด้วย
อาขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ประสิทธิภาพนี่ อ่า หลังจากที่ใช้งานแล้วผมว่าก็โอเคเลยครับ เราก็เลยเลือกใช้
ค่ะ
PROSELL อะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณอ้ำสิ่งแวดล้อมค่ะ
ก็ในส่วนของค่าน้ำนะคะ ก็ค่าดีขึ้นค่ะ แล้วก็ลดการใช้สารเคมีไปได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ด้วย
อ๋อ
ใช่
ความที่ระบบมันเป็นเกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้วเนาะเราใช้เกลือมาผลิตเป็นคลอรีน ซึ่ง
ค่ะ
อือฮึ
มันดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้พวกคลอรีนผงทางเคมี
อ๋อ
อืมๆ
มันประหยัด
ค่ะ
ครับ
พวกนี้ไปได้เยอะ แล้วก็มันส่งผลต่อผู้ใช้บริการด้วย
ครับ
คือเขาจะได้ไม่ต้องมาเจอคลอรีนที่เป็นสารเคมีมากัด
อืม
ทางผิวหนัง
ผิว
อือฮึ
ผม
เป็นผื่น
อ่ะแล้วก็ตาอะไรเงี้ยค่ะจะได้ไม่แสบตา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ
ค่ะก็
อืม
ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย <chuckles> อันนี้
ใช่
ใช่
คือ
ๆ ลด
ค่ะ
สำคัญรายเดือน
ลดลดเกลือไปเยอะเลย จาก
อา
ใช่
จากที่เราใช้ทีหนึ่งเป็นหลายสิบสอบ
อ๋อค่ะ
สิบกระสอบต่อครั้งอะไรประมาณ
เลยใช่ใช่
อ๋อ
นี้
ครับ
อันนี้ก็คือตั้งแต่เปิดมาแทบไม่ได้เติมเลย
ใช่ ใช่ค่ะตั้งแต่เปิดไม่ได้เติมเลยค่ะ
ใช่ๆน้อยมากใช่
ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะช่วงนี้หน้าฝนซึ่งปกติแล้วของเดิมอะน้ำจะเขียวเลยเนาะ
ใช่
ใช่ ๆ
อา
ค่ะ
น้ำเขียว
พอตั้งแต่ติด PROSELL มา
ครับ
น้ำก็จะปิ๊งตลอดใช่ไหมคะดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยครับ
อันนี้ก็คือเป็นกระบอกเสียงรีวิวนะคะจากลูกค้าที่มีต่อ
อืม
PROSELL แล้วก็การบริการของ meepool นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ PROSELL แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้านอื่นนะคะเรื่องสระว่ายน้ำหมีก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อที่นี่หมีก็มีทั้งเซียนผ้ากรอง HAYWARD นะคะแล้วก็
ครับ ใช่ใช่ครับ
ติดตั้งปั๊มสามตัวนะคะ
ครับใช่ก็คือ
แล้วก็เราจะเจอกันอีกทีในหกเดือนหกเดือนหน้าเราจะดูแลทุกๆหกเดือนนะคะเป็นเวลาสองปีอันนี้คือฟรีเลยนะคะ meepool มาบริการให้ค่ะ
ครับ
สำหรับครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
กดไลค์หน่อยค่ะ